ขึ้นไปข้างบนนี้ได้อะ เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเสาอะทุกคน เนี่ยขึ้นได้ปะ มันเอาไว้ทำอะไรอะอ่ะ เอ้ยเอ้ยเครื่องบินร่วงเครื่องบินร่วงโอ้ เครื่องบินร่วง จะระเบิดไหม โอ้โหเรียบร้อยทุกคนอะ โอ้โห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 ลุง Santa มาแล้ว ลุง Santa จะมาแจกของในเกม ViceOnline กับการอัปเดตใหม่โฮโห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 อยากได้ของขวัญไหมล่ะจ้าเด็กๆโฮโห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 เดี๋ยวเข้าไปแจกให้แตกกันเป็นแถบๆเลยโฮโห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 อยากได้ไหมล่ะจ้าของขวัญจ้าเด็กๆ สวัสดีครับผมผมลุง Shadow SD1 นะครับผมนี่ก็มาอยู่ในเกม ViceOnline นะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาทำการรีวิวอัปเดตใหม่นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมอัปเดตใหม่ครั้งนี้เป็นอัปเดตการครั้งครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับผมของ ViceOnline นะก็แบบสุดยอดมากเฟี้ยวมากนะทุกคนนะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผมนี่ก็เห็นแล้วนะครับว่าชุดของลุง Santa มากับธีมของ Santa นะครับผมก็คือ Christmas แล้วก็มีหิมะหิมะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมมาเยอะมากแล้วก็แบบว่าดูแบบน่าเล่นมากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู ไอ ดี ลุงก่อนนะครับผมอ่ะใครอยากรู้ ไอ ดี ลุงกับชื่อลุงก็เอาชื่อลุงหรือ ไอ ดี ลุงไปแจะไปไปกดตรงนี้นะลูก friend นะทุกคน friend แล้วก็กด friend friend หา friend ก็คือเอาชื่อหรือ ไอ ดี มาใส่ตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมมาดูกันนะครับผมว่าจะมีอะไรมามาใหม่บ้างนะก็เริ่มจาก ไอตัวชุดก่อนนะครับผมชกชุดพวกร้านค้านะนี่ดูนะครับผมอันนี้คือส่วนลดของเขานะนี่ลุงก็จะจัดอยู่เหมือนกันนะนี่ไอ้นี่แต่ลุงอยากได้นี่มากกว่าว่ะ ไอ้รถนี้นะเนี่ยรถถังอ่ะเออแม่งอึดดีนะทุกคนเอาไว้แบบ เอาไว้แบบวอลแก๊งวอลแก๊งนะเออแล้วก็แบบมีปืนด้วย ไม่ต้องไปเปลืองปืนอ่ะโอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะผมก็มีพวกอัปเดตมาใหม่ก็มีพวกรถนะครับผมอ่ะ รถที่มาใหม่ก็มีอยู่หนึ่งคันนะทุกคนนะก็คือ ไอ้โรลส์รอยนะครับผมมาใหม่นะครับผมแต่เขาว่าไม่แรงหรอกนะครับผมไม่แรงนะครับผมแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับผมรถที่เป็นเคยเป็นทองนะกลายมาเป็นเงินแล้วนะทุกคนนะนี่คันนี้นะผมแต่ว่าราคาแพงขึ้นนะล้านเก้าแสนนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะเออเพราะลุงใช้ตัวนี้อยู่นะทุกคนนะตัวไอ้รถสีทองอ่ะเนี่ย เออลุงใช้ตัวนี้อยู่ลุงว่าดีกว่านะราคาเจ็ดแสนด้วยนะครับผม อ่ะก็ไม่มีอะไรมาใหม่มีแค่นี้นะครับผมแล้วก็ไปดูเครื่องบินเครื่องบินก็มีเครื่องบินลำนี้แต่ก่อนจะเป็นเครื่องบินใบพัดธรรมดานะอัปเดตใหม่นะทุกคนนะแล้วก็เครื่องบินฮอก็ปรับโฉมใหม่นะครับผม อันนี้ตัวนี้ก็ยังฮออยู่เหมือนเดิมจริงๆฮอตัวนี้น่าจะยิงได้นะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินเหมือนเดิม เอฟ สิบหก แล้วก็มีเรือที่เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นเรือแบบเรือสำราญนะทุกคนนะนี่ดูดินี่คือเรือแบบว่าเรือยอชต์แบบ super yacht นะทุกคนที่มันมีเขาเรียกว่ามันมีบ่อน้ำอยู่ข้างหลังเห็นไหม เห็นไหมบ่อน้ำร้อนอ่ะแบบสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังแล้วแบบสามารถลงไปนั่งแช่ได้นะ เออโคตรเฟี้ยวนะครับผมอ่ะไปดูต่อไปนะครับผม นี่ก็มีรถเออรถตู้นะเหมือนรถบัสมินิบัสอะซานต้าคลอสนะทุกคนนะเข้ามานะครับผมแล้วก็มี รถบินได้ทุกคนเออคันนี้ยังลุงยังไม่เห็นใครเล่นเลยนะแต่มันแพงมากๆเลยแปดพันทองอ่ะแปดพันหกร้อยทอง แต่ลุงยังไม่เห็นใครเล่นเลยนะน่าจะแพงจัดๆเลยนะครับผมยังไม่มีใครเติม นะครับผมแล้วก็มีบิ๊กฟูดมาใหม่นะบิ๊กฟูดนี่นะยังไม่เห็นใครเล่นเหมือนกันนะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปอันนี้อันนี้มาใหม่ไหมเออนะมาใหม่นะเป็นรถเหมือนรถแบบ เขาเรียกอะไรรถแบบลาตินอเมริกานะ คันนี้ก็ไม่ได้มาใหม่เนี่ยคันนี้มาใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่น่ามาใหม่เลยมันเคยมีอยู่แล้วแต่มันเป็นเป็นสีเทานะครับผมอ่ะแล้วก็อันนี้ก็รถเก่าเก่ารถเก่าอ่ะโอเคก็ไม่มีรถใหม่นะครับผมมีแค่นี้นะครับผมไปดูปืนมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผม ปืนก็ไม่มีอะไรมาใหม่มีนี้ปืน Christmas นะครับผม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ของลุง Santa นะมาใหม่นะครับผมยังไม่เคยเห็นคนเล่นนะไม่รู้แรงขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มีพวกพยงพยาบาลก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมไปดูพวกชุดนะครับผมไปเริ่มจากหมวกนะครับผมหมวกก็จะมีพวก อะไรมาใหม่อ่ะหมวกเนี้ยเออหมวกไอ้หน้าเขียวเนี่ยไอ้ตัวอะไรไม่รู้แล้วก็หมวกพวกเออหมวกมงกุฎ นะครับผมแล้วก็มีพวกไอ้พวกเนี้ย หมวกชาวนงชาวนาใช่ไหม ก็มีพวกหมวก Santa นะครับผมอ่ะมาใหม่ แล้วก็ไม่มีอะไรละอ่ะไปดูชุดนะครับผม ชุดมาใหม่ใช่ไหมก็เป็นเป็นชุด Santa นะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นพวกเสื้อกงเสื้อกล้ามนะ เสื้อกงเสื้อกล้ามนะเฟี้ยวๆเลย นะครับผมนี่เสื้อขาวแบบมีสร้อยด้วยนะเฟี้ยวจัด แล้วก็มีพวกพวกชุดสามารถจะแยกแยกเป็นเป็นประเภทได้แล้วนะอืมเขาแยกเป็นประเภทได้แล้วอ่ะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็ไปพวกเกง เกงมาใหม่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่กี่อันนี่เกงนี้ใช่ไหมโอเคไปดูรองเท้านะครับผมเท้าอะไรมาใหม่ก็ไม่ค่อยมี ปีพวกรองเท้าแตะนะครับผมแล้วก็มีรองเท้าพวกเนี้ยมาใหม่รองเท้าส้นสูง นะครับผมเอาไปดูแว่นแว่นมาใหม่มีอะไรบ้างก็ไม่มีนะ รู้สึกจะไม่มีแว่นมาใหม่อะ แล้วก็ไปดูชุดนะครับผมชุดมาใหม่ก็คือชุดมัมมี่นะทุกคนนะรู้สึกเขาจะแจกหรือเปล่าเป็นรูปวิงวับวิงวับเนี่ยทุกคน แจกหรือเปล่าหรือว่าต้องทำกิจกรรมทำ quest อะไรเนี้ยถึงจะได้นะแล้วก็มีชุดนี้ทุกคนนะชุดแบบ อ่าเขาเรียกอะไรชุดแบบ รังสีนะเออ รังสีนะชุดการรังสีแล้วก็ชุดอะไรเนี่ยพวก assassin นะนักฆ่านะแล้วก็เป็นตัวตึงนะลุง Santa ลุงอยากได้อยู่นะ แล้วก็ชุดโจรสลัดนะครับผมแล้วก็ชุดชาวแก๊งนะมีหลายสีนะครับผมเนี่ยสำหรับแก๊งที่แบบอยากเล่นแก๊งแล้วแบบเลือกสีนะก็เนี่ยครับผม แต่ว่ามันแพงอยู่นะแปดร้อยกว่าบาทอ่ะ ใครจะแก๊งเหลืองแก๊งแดงแก๊งส้มแก๊งม่วงก็ว่าไป นะครับผมนะชุดอวกาศแล้วก็ชุดไอ้ตำรวจสวไอ้นี่นะสว่านนะครับผม แล้วก็ชุดอะไรเนี่ยนี่มันชุดคาวบอยหรือเปล่า นะครับผมนี่ก็ชุดเก่านะครับผมก็ไม่มีอะไรละ ก็ประมาณนี้ชุดเก่าอันนี้ชุดใหม่ไหมไม่แน่ใจน่าจะใหม่นะ เนี่ยพวกเนี้ยชุดใหม่นะครับผมไอ้พวกนี้ชุดเก่าละนี่ชุดชุดคุมขังเลยคุมขังชุดเทควันโดชุดใหม่นะ นี่ชุดตำรวจ นะครับผมแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็มีปรับใหม่ ก็ไม่มีอะไรละอ่ะประมาณนี้ ก็ไปดูพวกท่าเต้นก็มีท่าเต้นมานิดๆหน่อย นะครับพวกท่าเต้นแบบ ไอ้แปลกๆนะเนี่ยท่าเต้นมาใหม่ นิดๆหน่อยนะครับผมอ่ะก็ไปเลือกดูกันได้นะครับผม แล้วก็อะไรอีก ทรงผมทรงผมก็ไม่มีอะไรมาใหม่นะก็ประมาณนี้ทุกคนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปดู map ใน map นะผมว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะผมก็มีอะไรมาอัปเดตเยอะเลย ทุกคนก็เห็นตรีมข้างหลังเลยไหมเป็นหิมะนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนะผมว่าจะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผม let's go เอาแล้วครับผมเข้ามาในเกมนะผมทุกคนก็เห็นแล้วนะผมนั่นคือตรีมของ วัน Christmas หรือซานต้าคลอสนะทุกคนนะเออเข้ามาก็เดี๋ยวเปิดโหมดผีก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวแตก นะครับผมอ่ะ โอเคลุงก็จะทำการสำรวจ map นะครับผม ก็คือ map มันอัปเดตใหม่มานะครับผมมีอะไรมาเพิ่มมาพวกเนี้ยแต่ว่า map ยังเหมือนเดิมนะแต่ว่ามีพวกเนี้ยพวกเพิ่มมาไหม พวก เยอะเลยนะผมพวกเหินอะจุดเหินนะ จุดเหินนะครับผมแล้วก็เนี่ยพวก แรมเริ่มเนี่ยมันเพิ่มมาทุกคนไหมจุดเหินเนี่ยขาวๆเนี่ยเยอะเลย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปวิ่งดูนะครับผมว่า มันมีอะไรใหม่บ้างนะครับผม แล้วก็เออลุงลืมอย่างหนึ่งนะรูปถ้วยนะทุกคนนะเห็นไหมมุมขวา มุมเนี้ยเนี่ยรูปถ้วยเห็นไหม กดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็น challenge แล้วนะทุกคนนะมันจะเป็นเขาเรียกอะไร เก็บเก็บสกอร์นะ season นะทุกคนนะแต่ละ season นะผม อันแรกเนี่ยน่าจะเป็นฆ่าคนนะใครฆ่าได้กี่ตัวมันก็จะสะสมนะครับผม เออฆ่าฆ่าเข้าไปกี่คนกี่คนก็จะสะสมอันนี้คือฆ่าในห้องนะทุกคนนะ อันนี้ drift รถนะครับผม drift รถอันนี้เหิน คะแนนเหินอันนี้คะแนนซื้อของ คะแนนถ้วยรวมอะ challenge ที่ว่าแข่งบนหัวแล้วก็ คะแนนจับเวลาแข่งจับเวลาหรือเปล่านะ เอออ่ะโอเคนะผม เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับผมว่า ใน map มีอะไรมามาบ่ายบ้างนะ ก็เฮ้ยใครวะนะฮัลโหล ทำไมต้องไปกับเราอ่ะน้องชายเอ้ย ลงรถทำไมก่อน ไม่ไปอ่ะไม่ไปก็ไม่ไป นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มกันเลยนะผมลุงก็จะวิ่งบนเหมือน วิ่งบนเหมือนอ่าเราฟาร์มไปในตัวด้วยนะครับผมแล้วก็จะแบบดูไปด้วยฟาร์มไปด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไป main กลางนะครับผมเริ่มวิ่งวนเก็บกล้องไปด้วยแล้วก็ดู นี่ดูทุกคนดูโอ้โหดูดิ นี่ดูโอ้โหอย่างสวยอะ แม่งแบบเป็น Christmas ธีม Christmas อะอย่างเฟี้ยวอะ ดูดิ แล้วแบบจุดหงจุดเหินแบบทำอย่างดีอะทุกคนดูดิ เนี่ยเอาไว้เล่นอะไรอะ เนี่ยเอาไว้เล่นอะไรอะเนี่ยมันมันมีให้เล่นเนี่ยตรงเนี้ย ไม่รู้มันเล่นอะไรได้นะ เนี่ย ตรงเนี้ย ขี่ได้ปะ <laughs> เออมันอัปเดตใหม่ มันแก้พวกบั๊กพวกอะไรด้วยเป้าไม่รู้นะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปทำการวิ่งกล้องกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกล้องด้วยแล้วก็ เฮ้ยทำอะไรกันวะเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ผู้หญิงนะเนี่ยทุกคนผู้หญิงก็เล่นเยอะนะเกมนี้นะสาวๆนะครับผมมาโชว์รถกันหน่อย เขาพูดอะไรลุงไม่ได้ยิน <laughs> อ่ะโอเคครับผมไปวิ่งกล้องกันเลยนะครับผมลุงก็จะวิ่งสูตรเดิมเลยเลยนะสูตรแบบอาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอยู่เมนกลางนะทุกคนนะวิ่งตรงไปนี่ไปเอากล้องแรกก่อนเลยแล้วก็ดูดูสถานที่ด้วยนะครับผมมีอะไรบ้างใหม่บ้างมีหิมงหิมะ นะครับผมมีที่หงที่เหิน นะก็ไม่อาจจะไม่ละเอียดมากเราไปดูกันต่อไปสำรวจดูกันเองนะครับผมมีหลายอย่าง อู้มาเหินกันเลย ลุงว่าเออลุงบินไอเนี่ยสามารถเออเดี๋ยวนี้สามารถเหินแบบพลิกหน้าพลิกหลังได้นะทุกคนเห็นไหมจะมีลูกศรเวลาเราเหินอะ เวลาเราเหินรถมันจะมีพลิกหน้าพลิกหลังเห็นไหมเนี่ยพลิกหน้าพลิกหลังได้อะมาใหม่นะครับผมอะ แล้วก็เดี๋ยวลุงจะเลือกเครื่องบินมาดีกว่าไปบินเครื่องบินดูดูดูเมืองกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนะเอาแบบรวมๆเลยนะครับผมขี้เกียจวิ่งกล้องแล้ว ก็มีพวกเหินพวกเนี้ยเพิ่มมานะทุกคนนะพวกเนี้ย ที่เหิน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเลือกเครื่องบินมาดีกว่า เอาเครื่องบินฮอแล้วกันเครื่องบินแบบนั้นมันบินยากนะก็มีเนี่ยธีมหิมะนะผมทะเลทรายก็ยังไม่ไม่มีหิมะนะนี่ฮอมาใหม่นะ ฮอมาใหม่ นะครับผมอ่ะขึ้นฮอไปเลยฮอมาใหม่สวยกว่าเดิมนะ อ่ะโอเคมาเราไปบินกันเลยครับบินต่ำๆเลยนะ มีพวกนี้ก็จะเป็นพวกอ่า เขาเรียกอะไร ด่านทะเลทรายนะครับผมจะมีอะไรมาใหม่บ้าง ก็มีพวกแรมเนี่ยเห็นไหมจะมีแรมเห็นไหมแรมให้ขึ้นให้เล่นนะทุกคนนะเหมือนกับว่าด่านไอ้เนี่ยด่านด่านทดสอบเวลามันจะเพิ่มมาใหม่นะทุกคนก็จะมีพวกแรมพวกเริ่ม อย่างนี้นะครับผม อ่ะก็มาลองเหินกันดูได้นะครับทุกคนเฮ้ยตรงนี้มีกล่องว่ะทุกคนถ้าเราเก็บเหินเก็บกล่องได้ก็จะได้ตังค์นะ แต่ว่าใช้เครื่องบินเก็บก็ได้ปะเออ ใช้เครื่องบินเก็บก็ได้ปะนี่ได้เงินแล้วเก้าร้อย <laughs> อ่ะโอเคก่อนเดี๋ยวไปดูกันต่อครับตรงช่วงกลางเมืองอะไรเงี้ยมีอะไรกันบ้างนะก็เป็นธีมแบบ หิมะเลยนะทุกคนนะหิมะเลย challenge มาแล้ว เห็นไหม เป็นหิมะเลยเมืองหิมะเลยแบบโคตรสวยอ่ะ จี เอ็ม ทำใหม่ นะครับผมแบบ อัปเดตทีแบบโคตรสุดนะเปลี่ยนหลายอย่างนะทุกคนนะนี่ดูเมืองนะผมพามาชมเมือง นี่มา นะครับผมเดี๋ยวเราบินไปดูทางฟากทางที่ตะวันตกดูมั่งนะครับผมมีอะไรบ้างนะแล้วก็ไปดูที่สนามบิน คลิกพีคพีคเลยก็มีสนามบินนะครับผมแล้วก็มีพวกเหินเนี่ยพวกซุ้มเหินแหลมเหินเนี่ยมาใหม่เยอะมากเลยนะทุกคนนะเนี่ยเอาไว้เหิน นะครับผม แล้วก็พวกภารกิจพวกอะไรก็ยังทำได้เหมือนเดิม ส่วนไอหัวกะโหลกเนี่ยตรงกลางเนี่ยหัวกะโหลกเนี่ยยังไม่มานะทุกคนนะภารกิจยังไม่มานะครับผม ก็ยัง ต้องรอกันไปก่อนภารกิจวอลแก๊งนะครับ เดี๋ยวลองบินไปดูที่สนามบินดูมั่งนะทุกคน ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะนี่ดูธีม หิมะเลยหิมะตกตลอดเวลานะครับผมโคตรสวย นะ จี เอ็ม แบบโคตรสุดนะครับ เดี๋ยวเราลองบินลองไปดูที่สนามบินดูครับว่ามีอะไรบ้างนะ เอาละครับเข้ามาถึงสนามบินแล้วนะก็ ที่อัปเดตมาใหม่ก็หลายๆอย่างเลยพวกแรมเหินในสนามบินนะทุกคนนะมี เยอะมากมายเลยนะครับผมนี่ก็มาเหินกันเล่นได้นะตัวนี้นะครับผม นี่ไหม มีเครื่องบงเครื่องบินแบบไว้เหินได้นะทุกคนนะที่เราเหินออกจากออกนอกสนามบินได้ด้วยนะเออคราวนี้ลุงจะแบบ เอาไว้เหินหนีนู่นนี่นั่นนะครับผมจะสนุกขึ้นนะนะ อ่ะโอเคก็มาประมาณนี้ทุกคนรีวิวประมาณนี้เดี๋ยวลงไปดูไอตัว Challenge World อีกรอบหนึ่งแล้วกันว่า มันเอาไว้ Challenge อะไรบ้างนะทุกคนนะก็สามารถเก็บคะแนนใครอยากขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเก็บ Challenge Challenge เนี่ย เออแบบอยากดังอยากเท่นะก็เก็บได้นะทุกคนนะอ่ะโอเคเดี๋ยวลองออกไปข้างนอกนะผมไปดู Challenge แบบถ้วยนะถ้วยเออถ้วยรวมนะถ้วย World ถ้วยอะไรเงี้ยว่ามันจะแบบ มีอะไรกันบ้างนะทุกคนนะตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะเหินเหรอ เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับผม ว่าไปดู challenge นะอ้าวแล้วครับผมมาก็กลับมาแล้วนะทุกคนนะมาห้องหลักนะ ห้องล็อบบี้เราก็กดไปรูปถ้วยนะทุกคนนะรูปถ้วยนะเนี่ยเข้าไป นะผมมันจะมี challenge แบบ world นะตรงนี้ก็บน world อันนี้เป็น Thailand อันนี้ก็เป็นระหว่างเพื่อน เรากด world นะทุกคนนะกด world ดูอันนี้ก็คือยิงเยอะสุดนะครับผมลองกด world ดูยิงเยอะสุดนะ คนที่ได้ที่หนึ่งนะครับผมชื่ออะไรเนี่ยเกียวโตกิวเกียวโตชื่ออะไรโนบิโนบิตะ ยิงไปสี่พันสี่ร้อย สี่สี่ร้อยกว่าตัวนะทุกคนโอ้โหโคตรเยอะ ลุงนะครับผมยิงไปแค่สิบหกตัวนะอันนี้คือ challenge season นี้นะทุกคนนะแล้วก็ไปดู drift นี่ drift นี่อันดับหนึ่งนี่โคตรโหดนะทุกคน drift ไปเท่าไหร่เนี่ยพันล้านเหรอร้อยล้านวะ มัน drift โหดเกินอะนะครับผมลุงอยู่อันดับที่อะไรเนี่ยนี่ไม่ใช่อันดับตรงนี้อยู่อันดับที่เจ็ดไอแสนกว่านะแสนเจ็ดนะครับผม แล้วก็ไปดูนี่การซื้อของเนี่ยใครซื้อของได้เยอะก็ได้สกอร์เยอะนะคนเนี้ยเติมเยอะมากเลยทุกคนเห็นไหม เติมกันเป็นแบบหกเจ็ดล้านสกอร์แล้วก็ไปดูการช้อปปิ้ง อ๋ออันนี้คือเงินใช่ไหมเงินใครเงินเยอะที่สุดอ๋อใครเงินเยอะที่สุด อันนี้คือการช้อปปิ้งนะใครช้อปปิ้งเยอะที่สุดนะอันนี้ก็เป็นพวกสุลต่านนะที่แบบ เนี่ยช้อปปงช้อปปิ้งนะสายสุลต่านนะแล้วก็ใคร challenge นะครับผม challenge รวมเยอะที่สุดนะครับผมอ่าแล้วก็ไปดูกดไทยแลนด์นะ นี่ไทยแลนด์ก็แบบไปดูใครใครที่แบบอันดับหนึ่งโอ้โหคนคนที่เป็นอันดับหนึ่งเป็นคนไทยนะทุกคนนะโคตรโหด นะโนบิตะเก้าเก้าเก้านะ แล้วก็ drift ใคร drift โหดสุดนะก็เป็นอะไรเนี่ย ซี ที ซี บี ที นะทุกคนอันนี้ก็เป็น clan เขาคนไทยนะทุกคนนะนี่ clan แต่ละ clan ดังๆ clan ตึงๆนะครับผมอ่ะ ก็ลุงอยู่อันดับที่อะไรเนี่ยยิงไปหกตัวยิงอยู่อันดับที่เจ็ดแสนอันดับ drift นะลุงอยู่เนี่ยแสนหกนะ drift ไปล้านกว่ายังได้แสนหกนะครับผมแล้วก็ไปดูเงินนะเงินรวมคนนี้ก็เงินเยอะจัดนะทุกคนนะคนนี้คนไทยนะแล้วก็ ร้านค้านี่โนบิตะมันช็อปเยอะจัดนะทุกคนนะหูดูดิแม่งแบบเติมเงินเยอะจัดอะโหดจัด นะครับผมแล้วก็ ใครอีกเนี่ยอ่าอันนี้ถ้วยรวมนะทุกคนนะถ้วยรวม challenge นะใครได้เยอะสุดนะ นี่ก็ระหว่างเพื่อนนะผมว่าเพื่อนเราคนที่เป็นเพื่อนเรามี challenge อะไรมากนะทุกคนอยู่อันดับที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเออยิงเยอะสุดสองร้อยกว่าตัวเห็นไหม ก็ drift เนี่ยลุงอยู่อันดับสองนะครับผมอ่ะก็โอเคครับผมก็มาประมาณนี้ทุกคน ก็อัปเดตใหม่ก็มีประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย